สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งผักคะน้าที่ยายแก้วปลูกให้เบิ่งตอนนั้นเนาะเดี๋ยวตอนนี้มันงามเลยเด้พี่น้องยายแก้วตัดไปกินแล้วเด้พุ่นน่ะมันเป็นพันธุ์ใบหยิกพี่น้องยายแก้วว่ามันเป็นหยังคือหยิกหยิกมันเป็นพันธุ์ใบหยิกแต่ว่าไปเบิ่งในซองมันบ่หยิกเนาะเพิ่นมาปลูกบัดใบหยิกเนี่ยงามพี่น้องก็อวบใหญ่พุ่นน่ะเบิ่งลำต้นมันยายแก้วบ่ได้ฉีดยงฉีดยาเด้อมีแต่เอาน้ำหมักตะไคร้หดหดสามเทื่อก็ได้กิน มันก็มันก็มีอยู่แมงกัดพุ่นจุงปงเก็บเปงเฮาก็บ่ต้องไปซีเรียสกับมันเนาะมันก็สิให้มันงามมันให้มันบ่มีหูนั่นมันต้องฉีดยาซุมนั่นแต่ว่ายายแก้วบ่บ่บ่เฮ็ดผักจั่งซั้นยายแก้วเฮ็ดผักปลอดสารเนาะยายแก้วมักผักปลอดสารงามพี่น้องตัดกินแล้ว ตัดไปมื้อวานนี่กะละมังหนึ่งเนาะนี่ห้อยตัด ตัดไปกะละมังหนึ่งมื้อวานนี่แปลงตัดแปลงพุ่นน้ำตัดนี่น้ำแล้วก็มาตัดนี่ไปเบิ่งบัดนี้เท่าเจ้าเล่มโบทำลายชาติได้บัดนี้ทำลายชาติจังไดขึ้นเหยียบแปลงผักเล่นพี่น้องเอ้ยพูดน่ะขึ้นเหยียบแปลงผักยายแก้ว Family ตายเบิดพูดน่ะลุบโมมงเอามาเหยียบย่ำลงพูดน่ะมึงแน่พูดน่ะเหยียบลงเบิดพูดน่ะผักกวางตุ้งยายแก้วเพิ่งบงเพิ่งกำลังงามพี่น้องกำลังเขียวขึ้นมึงแน่งัวเหยียบหัวลงพูดน่ะเหยียบซูมือแจ็คสิเฮ็ดแนวใดบาดนี่กำจัดแมลงอันด้วยกาวดักแมลงแล้วผัดงัวบาดนี่พี่น้องเฮ็ดจังไดงัวสิเอาหยังดักมันบาดนี่ <laughs> สิบ่ได้อ้อมหัวบ่บาดนี้สิบ่ได้อ้อมหัวงัวบ่นี่มันเหยียบซุมือเบิ่งแน่พุ่นน่ะผักกำลังสิงามมึงดูผักกวางตุ้งกำลังสิงามกับผักคะน้ามึงดูเหยียบมึงเหยียบผักคะน้ายายแก้วหย่อตอดปอดลงพุ่นพุ่นห้อยตีนเพิ่นมึงพุ่นน่ะพุ่นน่ะหย่อลงเบิดพุ่นห้อยหลุมมงมงอาม่างแม่นหยังมีแต่งัวขึ้นเหยียบพุ่นน่ะมึงแน่งัวขึ้นเหยียบพี่น้องย่านได้เอาหัวมาอ้อมอยู่แล้วอ้อมทั้งนั้นมันก็สิไปทางพุ่นบัดนี้สิไปอ้อมไหวบ่บัดนี้อ้อมทั้งหนึ่งไปทั้งหนึ่งได้งัวก็ได้ โอ้ย จักเฮ็ดแนวใดกับงัวเนาะบาดนี้เนาะ ลูกอ่างน้ำงัวได้บาดนี้ มาหาขึ้นแปลงผักผักงามๆนี่ก็เหยียบได้พี่น้องนี่ นี่ผักยายแก้ว Family นี่ เพิ่นนึกว่าหญ้าก็บ่จักแล้วพูดอ่ะ เบิ่งเหยียบลุบลงพูดอ่ะพี่น้อง น่ะ พูดอ่ะเหยียบลุบลงพูดอ่ะพูดอ่ะ พูดอ่ะ จังไดย่างเหยียบไปเลยบาดนี้พูด ขึ้นเหยียบไปเลยน้ำมูนี่ อันนี้แหนงมันเด้อพี่น้อง ยายแก้วตัดไปกินแล้ว เป็นแหนงมันนี่ก็ตัดเมื่อวานนี่นี่ ตัวนี้ นะตัดแล้วซุมนี่นี่ก็ตัดเมื่อวาน ตัดไปกะละมังหนึ่งทั้งตัวนี้ตัวนั้นตัวนั้น ไทยเบิ่งเนาะ ปุ๋ยหมักจากของยายแก้วเองค่ะสวยๆกวางตุ้งพึ่ง พึ่งบงกำลังสวยแต่วัวขึ้นเหยียบหมดเลย แมลง แมลงตัวดำๆเจาะเนี่ยเป็นเป็นรูเป็นรูเนี่ยเห็นไหม อืมเป็นรูเป็นรูอยู่ ก็ ดักดักแมงแล้ว เหลือวัวแบบนี้สิดักวัวด้วยอ้อม จะทำรั้วจะมีเวลาทำไหมเนี่ย โอ้ย นี่ดูสิ อืม ผักกำลังสวยนี่ แต่มันก็เป็นรูนะเพราะว่าแมลงนะ ก็ช่างมันปล่อยมัน นะ สวยสวยสวยไหม ตอนนั้นยังเล็กๆอยู่ตอนนี้สวยแล้ว แป๊บเดียวเองปลูกที่เดิมก็สวยได้ ปลูกดินเก่าก็สวยได้พี่น้องเดี๋ยวหอมยายแก้วก็จะมา ปลูกอีกนี่ ยายแก้วลกไปกินแล้วลกไปใส่งานเนาะ ลกไปใส่งาน แทนคุณว่านไทยเนาะวันนี้ยายแก้วก็สิ กลตากแดดไว้ก็ปลูกที่เดิมนะ ยายแก้วลกไป ลกไปก็สิปลูกไม้บัดนี้ สิกลตากแดดไว้ให้หากมันตายกันปุ่น อ่อนซ่อนบ่พี่น้องพักโอ้ยปุ๋ยหมักเราเองนะสวยสวย อืม ยายแก้วอ่อนซ่อนฝีมือเจ้าของ ขนาดแกนแกนแข็งแข็งเลยพี่น้องปังปังปังพอได้นี่ ปุ๋ยหมักสูตรยายแก้ว ใครสนใจก็มาซื้อได้ กระสอบละสามสิบห้าบาท หมักเฉยๆไม่ได้ปรุงพุดา วัวขึ้นมาเหยียบอีกแล้วนี่พุดาห้อยงัว แม่ดูสิ นี่ ตัวดำๆมันนี่แหละมันมากัดผักเนี่ยเนี่ย เขาเรียกแมงหมัดแมงอะไรเนี่ย มันจะไม่บินมันเต้นแมงเนี่ย เนี่ย สวย นะ เดี๋ยวจะไปพาชมถั่วฝักยาวเนาะ ถั่วฝักยาวกินไม่ทัน มีแค่สองหลุมกินไม่ทันเลยพี่น้อง ออนซอน ปลูกเล็กๆน้อยๆก็กินไม่ทันแล้ว ดูดูมะเขือเทศดิ มีห้อยคนมาปิดอยู่พี่พี่น้องห้อยคนมาลอยเก็บ ห้อยคนมาเก็บเอามะเขือเทศยายแก้วนี่ แม่มันนี่ไก่เคียบาทนี่ ออกจากงัวพันแม่นไก่พี่น้องเอ้ยผู้น่ะเปลี่ยนไม้ลายบาทนี่ โอ้ยไก่เคียหลุมบักพริกบาทนี่ ตายซื่อๆบาทนี่ แม่สิให้มันนั่นงามจังใดพี่น้อง ไก่เคียบาทนี่พะนะ เปลี่ยนไม้ลายเลยบาทนี่ใครตัวบ่ตาย <coughs> ว้ายไก่ห่านี่มันมาเคลียร์ละบาทนี่ <coughs> ทั้งไก่ทั้งงัวพี่น้องเอ้ย อยากเสียแนวใดพี่น้องบักทั่วเบิ่งบักทั่ว <coughs> เบิ่งบักทั่วยายแก้วเบิ่งนะ ดูถั่วดิ <coughs> ดกแท้ นี่แต่บักทั่วบานเบิ่งนะ มันยายแก้วสิกินให้เบิ่ง อืมหวาน หวานหวานหวาน ถูกสองหลุม หลุมแล้ว หลุมสอง <coughs> มึงหลุมสอง กินจนบ่อยาก เพื่อนน่ะ ลงหมากมันพี่น้อง อืม เพื่อ ยกกักซากอยู่บน ไว้สิยงสิยานะ อาจจะน้ำตะไคร้หด เห็นไหม หนัง มันเป็นดินแดก เป็นดินเปรี้ยวเนาะ ขนาดไก่ไม่เกี่ยวบักพริกแก้แก้วบาง พี่น้องเอ้ย เบิด ทั้งงัวทั้งไก่บาน ที่จังได้เอา เบิดงัวเบิดไก่เบิดไก่เบิดงัวเบิด เบิ่งผักอันชะอมลูก กินบ่ทันพี่น้องเพิ่น ยอดมัน หลาย คือก็กำลังสิหมาก ไก่กับมะเขือ มะเขือผัดบ้งกินแล้วบัดนี้ กำลังสิหมากมันบ้ง แล้วแก้วบ่ได้มาก้านบ้งมันบ้งกินมา ดูใส่ละโตมันมัน อืม เจอบ้งบัด น่ะกำลังมา <coughs> <coughs> เป็นหวัดเป็นไอพี่น้อง เป็นอย่างจำเป็นเด้ยายแก้วกินเบียร์ <laughs> เป็นแบบวิกำลังงามไก่ผัดมาเคียเนาะ มันบ้งผัดมากินมะเขือก็ได้ อืม บ้งมาทำลายยอดมันเห็นบ่พี่น้อง ยอดเหี่ยวๆนี่ จักมันเป็นจังไดมันล่ะไก่มาเคีย ส่วนกำลังสิงามมาไก่มาเคีย อืมผักขาก็หลายหลายเบิ่งแน่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ชะอมน่ะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งผักชะอมเบิ่งใกล้ๆดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ หลายคักเอาแม่ จังได๋ให้ไหนสิกินทัน ไก่ก็มาเคียแต่อันสวนนี่ บ่เคียเข้าบ่ได้แห้ง นะ โอ้ตาย ไก่หยังมาทำลายอีกแล้วไก่นี่ ตายพุ่นน่ะเบิ่งพี่น้อง เบิ่งความเพิ่นมาเคียดูพุ่นน่ะ เบิ่งข่ายายแก้วพุ่นน่ะกำลังงอกมันบ่นี่ ข่า ไก่เพิ่นมาเคียบัดนี้ อืม อืม ไก่มาเคียเฟื่องออกเนาะ เออตัวนี้หมากแล้วบักพริกนะ ตัวนี้หมากแล้ว หมากมันเห็นบ่ แต่ว่าไก่มาทำลายแล้ว โอ้ยถั่วฝักยาว โคตรว่าหลายคัก กินบ่ทันสองต้นก็ได้สองหลุม อ้าว สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family นี้เด้อค่ะ อย่าลืมดูคลิปให้จบอย่าลืมดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย